ไอโอเดิมเปลี่ยนอารมณ์ร้อนด้วยอานุภาพแห่งไอเย็น ไอโอเดิมเย็นมั่นใจ
คุณผู้ชมคะทุกวันนี้ต้องบอกว่ายุคของการสื่อสารไร้พรมแดนจริงๆนะคะวิทยุก็เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยแทบจะทุกหน้าปัดนะคะขยับกิ๊กขยับกิ๊กก็เจอวิทยุแล้วเจอคลื่นความถี่แล้วนะคะอย่างทีวีนี้เขาบอกว่าเกิดขึ้นยากมากๆแต่ทุกวันนี้ก็เกิดขึ้นเยอะแล้วก็หลายช่องมากๆและตอนนี้ช่องน้องใหม่นะคะ AFC TV ก็เกิดขึ้นแล้วเช่นเดียวกันแต่จะเป็นยังไงนั้นนะคะวันนี้เราจะมาคุยกับท่านนาวาอากาศเอกโสพลขาวสำรวยผู้อำนวยการสำนักงานกิจการโทรทัศน์กองทัพอากาศค่ะสวัสดีค่ะท่านคะสวัสดีค่ะก่อนอื่นต้องขอถามก่อนว่า
สวัสดีครับ
AFC TV เนี่ยย่อมาจากอะไร
อ๋อ AFC นะครับย่อจากคำว่า
ค่ะ
Air Force Channel
Air Force Channel ก็หมายถึงโทรทัศน์ของกองทัพอากาศนั่นเอง
ครับ ของกองทัพอากาศครับผม
ค่ะ เจตนารมณ์ของการจัดตั้ง Air Force Channel คือ
ในปัจจุบันเนี่ยนะ ไม่ว่าระดับผู้บัญชาระดับสูงคือกลาโหมเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้มีการทำแผนแม่บทเกี่ยวกับกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ของกลาโหมขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ระบุไว้ในนั้นชัดเจนว่าต้องการให้เหล่าทัพนั้นมีสถานีโทรทัศน์เป็นของตัวเอง นะครับเพื่อผลในเรื่องของการทางยุทธศาสตร์ทางความมั่นคงอะไรก็ตาม
ค่ะ
นะครับ แต่ในขณะนี้ตอนนี้เนี่ยทราบกันอยู่ว่าหน่วยงานที่จะ ทำหน้าที่ให้ใบรับรองหรือสัมปทานต่างๆเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นคือกสช.
อืมค่ะ
นะครับเกิดขึ้นแล้วก็ล้มยังล้มอยู่นะครับ
อือฮึ
ประกอบกับกองทัพอากาศเองเนี่ยโดยดำริของผู้บัญชาการทหารอากาศท่านปัจจุบันเนี่ย ก็ มองเห็นว่าภารกิจของกองทัพเนี่ยในวันนี้เนี่ยไม่ใช่การเตรียมการรบหรือว่าการรบอีกต่อไปอย่างเดียวแล้ว
อืมค่ะค่ะ
ยังมีเรื่องของการ
โลกยุคนี้เปลี่ยนไปค่ะ
ใช่ต้องเอา สรรพกำลังทั้งหลายยุทโธปกรณ์ทั้งหลายเนี่ย นะครับเอามาใช้ในการช่วยพัฒนาประเทศด้วย โดยในปี 41 เนี่ยเราก็เริ่มทำเคเบิลทีวีของกองบิน
อ๋อปี41 2541
ครับ ใช่ครับ
นั้นเริ่มทำแล้วใช่ไหมคะแต่ภายนอกไม่ค่อยทราบเลยค่ะท่านผอ.คะ
เริ่มแล้วครับที่ เราทำดูกันเฉพาะ ทำเองดูเองในกองบิน
อ๋อในกองบิน
ครับ
ค่ะ
เรามาทำครบทุกกองบินเนี่ยเมื่อปี 2545
ครบทุกกองบินแสดงว่าทั่วทุกภาคของประเทศไทยครบหมดแล้ว
ใช่ครับครบหมดแล้วครับ
ค่ะ
นะครับ
ทางท่านผอ.วางรูปแบบในที่จะนำเสนอตลอด24ชั่วโมงเลยป่ะคะ
เรานำเสนอตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเรามือใหม่หัดขับ
ตอนนี้ ค่ะค่ะ
เราเริ่มจาก 9 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา
อ๋อนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ
ครับ15 ชั่วโมงนี้ถือว่าเยอะครับ
15 ชั่วโมงค่ะถือว่าเยอะมากๆวางรูปแบบยังไงบ้าง
สำหรับมือใหม่
ไม่ใหม่แล้วค่ะไม่ใหม่แล้วค่ะ
เรามองอย่างนี้ครับว่า เราตั้งธีมของช่องไว้ นะเป็น3ขา ขาแรกนั้นเรา
สามขาก็คือ3แบบ
3แบบ
3รูปแบบ
นะ
ค่ะ
รูปแบบที่1นั้นก็คือเราต้องการที่จะ ให้สาระความรู้
ประเภทที่1ก็คือเรื่องของสาระความรู้ค่ะ
ครับ อันที่2นั้นเรามองว่าทุกวันนี้ถ้ามีแต่ความรู้ แล้วไม่มีจริยธรรมคู่กันเนี่ย นะครับ
อุ๊ยอันนี้สำคัญมาก
มันจะยุ่งยาก
ทุกวันนี้ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ต้องสอดแทรกเรื่องของจริยธรรมเข้าไปด้วย
ครับ
ค่ะ
อันที่3ก็คือ เราพยายามจะฟื้นความเป็นไทย นะครับ
วัฒนธรรมไทย
ความเป็นไทยทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ทั้งวัฒนธรรม ชีวิตการเป็นอยู่อะไรต่างๆเรามี3ธีมหลักๆอย่างนี้
ค่ะ ไปมาลาไหว้ความเป็นอยู่การกินการอยู่ของชาวบ้านทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
วิธีการทำรายการของเราเนี่ยเราจะต่างกับฟรีทีวี
ค่ะ
ฟรีทีวีใช้วิธีให้ผู้ผลิตรายการเนี่ยไปเช่าเวลา
อืม
แต่ของเรานั้นเราไม่ให้เช่าเวลา
ค่ะ
แต่เรากลับจ้างเอาซอร์ส นะผู้ที่มีชำนาญในการผลิตรายการเนี่ยมาผลิตให้เรา
ค่ะ
แล้วส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราก็จะขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงาน
อืม ค่ะ
นะครับที่เรามีความสัมพันธ์อยู่ด้วย
ค่ะ
นะครับอย่างกองทัพอากาศก็รู้ดีว่าพวกการบินไทยการท่าอากาศยานวิทยุการบิน
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานของรัฐต่างๆ
ค่ะ
จะให้ความอนุเคราะห์ ลักษณะเป็นผู้อุปถัมภ์รายการให้เรา
เอาถ้ายังโอกาสหน้ายาดามาบรรยายธรรมกับท่านผอ.ก็ได้สิคะ
ได้ครับเพราะว่าจริงๆตรงนี้แหละครับอยากจะถือโอกาสอันนี้เชิญชวน
<laughs> ค่ะ
ว่าผู้ผลิตรายการต่างๆที่เป็นมืออาชีพต่างๆเนี่ยมีความสามารถบางครั้งเนี่ยอาจจะไปหาเวลาลงในรายการ ในฟรีทีวีลำบาก
แพงเหลือเกินค่ะ
ครับ ก็ยินดีฮะที่จะมาลงในช่องเรานะครับของเรานั้นนอกจากไม่คิดค่าเวลาแล้วเรายังมีค่าผลิตให้อีก
แหม
นะครับเพราะเราเองเราหวังว่า
ค่ะ
ต้องการเนื้อรายการที่มีคุณภาพ
ค่ะ
นะครับเรามักจะบอกว่ารายการไอ้นั่นไม่ดีไอ้นั่นไม่ดีอะไรต่างๆนี้เนี่ย ผมก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเรามาแสดงฝีมือกันตรงนี้ดีกว่า
ค่ะ
ว่าไอ้ที่ดีเนี่ยเป็นอย่างไร
มีสนามให้ลองแล้วมีเวทีให้ on air แล้วก็อยู่ที่ผู้ผลิตแล้วค่ะว่าจะโชว์ความสามารถกันมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะความสามารถจะดีแค่ไหนก็อยู่ที่คุณ
ใช่ครับ ครับ
ถูกไหมคะทีนี้เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยนะคะท่านผอ.คะเราจะเริ่ม on air กันเมื่อไหร่คะ
เวลาเราเลือกวันที่จะ on air เนี่ยนะครับเราก็มองวันที่เป็น มงคลที่สุด
ใช่คนไทยฤกษ์ยามงามดีเราต้องถืออยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับเพราะฉะนั้นผมก็ถือว่า วันที่12สิงหาเนี่ย
12 สิงหาคม 2550 นี้
ใช่ครับเป็นวันที่เป็นมหามงคลสำหรับเรา
โอ้โห 9 โมงเช้า
นะครับ เราเริ่ม 9 โมงเช้า
9 โมงเช้า
ครับ
ค่ะ
ถ้าจะให้สวยๆหน่อยก็บางคนบอกว่าเอาสัก 9:19 ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
9:19 9:09 นาทีได้ไหม
ก็ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากันใช่ไหมคะถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็ทางเลือกอีก
<laughs> ครับ
ช่องหนึ่งที่คุณผู้ชมนะคะต้องให้โอกาสกับ AFC TV ทีวีช่องใหม่ของกองทัพอากาศค่ะวันนี้ยดาต้องขอขอบพระคุณท่านนาวากาศเอกโสพลขาวสำรวยผู้อำนวยการสำนักงานกิจการโทรทัศน์กองทัพอากาศขอบพระคุณมากค่ะจะเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ